สวัสดีครับก็มาพบกับสิงโตสะดวกแบบนี้นะครับ วันนี้เราจะมาทำขนมเทียนแก้วภาคกลางกันนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีทำครับว่าทำกันยังไงถั่วนะครับ เราแช่ข้ามคืนนะครับ อันนี้ครึ่งกิโลกรัมนะครับผม ถั่วเขียวกระเทาะแล้วนะครับ อันนี้ เดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งนะครับ นึ่ง30 นาทีนะครับอันนี้ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมใบตองนะครับผม เราจะใช้2ใบนะครับ ก็คือใบเล็กกับใบใหญ่นะครับผม ใบเล็กนี่ก็อยู่ประมาณ4 นิ้ว 4.7 นะครับ เราก็ใช้ถ้วยประมาณนี้ครับเนี่ย ครอบเลยครับผม ครอบแล้วก็ตัดครับ นี่ครับ จะประมาณนี้ เราจะไว้รองด้านในนะครับ อันนี้จะเป็น6 นิ้วนะครับนี่ครับถ้วยประมาณนี้ครับ ครอบแล้วเราก็กรีดครับผม นี่ครับ ก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ครับ อันนี้เราจะมาเตรียมเครื่องปรุงนะครับ ก็จะมี หอมนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาซอยแล้วเอาไปทอดครับ หัวหอมนี่10 หัวนะครับผมตังโกยครับผม อีกอย่างเรียกอะไรนะ จันอับ จันอับ อันนี้เราจะหั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆนะครับผม ใส่ในไส้ขนม โอเคครับผม อันนี้ถั่วนะครับผมครึ่งกิโลครับถั่วทอง แช่น้ำแล้วเราเอามานึ่ง เนี่ยครับใช้ได้แล้วครับ บี้ดูครับเนี่ยไม่มีไตแล้ว ร้อนมาก อันนี้เราบี้ให้มัน เละๆหน่อยครับอันนี้ เดี๋ยวเราจะเอาลงไปผัด อันนี้เราเจียวหอมให้ได้ที่นะครับ เดี๋ยวเราจะนำถั่วลงมาผัดนะครับ อันนี้หอมเจียวได้ที่แล้วครับผม เดี๋ยวเราตักออกไว้สักครึ่งนึง อันนี้เราเอาถั่วลงผัดครับ เพิ่มน้ำมันลงไปนะครับอันนี้ อันนี้เราต้องผัดไฟอ่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะกวนไม่ทันถ้าไฟแรง น้ำมันนี้เราเพิ่มให้มันพอดีกับถั่วครับไม่ให้มันติดกระทะนะครับ เราจะใส่เครื่องปรุงนะครับ เกลือก่อนนะครับผมใส่ไปก่อน2ช้อนโต๊ะ2ช้อนชานะครับอันนี้ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยครับ2ช้อนโต๊ะครับ ช้อนซ้ายครับ1ช้อน2ช้อน3ช้อนกันครับ เราจะปรุงเพิ่มอันนี้ชิมรสชาติแล้วยังไม่ได้ที่ครับ เพิ่มเกลือไปอีก2ช้อนชาครับ แล้วก็พริกไทยครับ เป็น3ช้อนชาครับ3ช้อนโต๊ะนะครับพริกไทย น้ำตาล2ช้อนโต๊ะครับ อันนี้ปรุงตามใจชอบนะครับผม ชอบแบบไหนปรุงแบบนั้นครับ สะดวกแบบไหนครับ จัดได้เลย เน้นจะเป็นไส้เค็มนะครับผม โรยหอมเจียวเพิ่มครับ ทีเด็ดของเรา ใส่ลงไปครับ อันนี้ก็คือจันอับ หรือฟักเชื่อมนะครับ โอเคครับอันนี้ เดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติกันนะครับ อร่อยนะครับ อันนี้ไส้นี้ต้องรสชาติต้องเค็มก่อนนะครับเค็มหวาน แล้วก็หอมพริกไทยกับ หอมเจียวนะครับ ถึงจะเป๊ะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราเอาไปปั้นกันครับผม โอเคครับเราจะมาดูส่วนผสมกันครับเราไม่มีแป้งขนมชั้นนะครับเราใช้แป้งข้าวเหนียวได้นะครับอันนี้ นี่ครับ อัตราเท่ากันครับ1ถ้วย แล้วก็น้ำตาลทรายครับ1ถ้วย แล้วก็น้ำเปล่าครับผม2ถ้วยนะครับอันนี้ เราต้องตวงให้ได้อัตราส่วนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราคลุกเคล้าให้เข้ากัน โอเคครับเดี๋ยวเราจะนำไปกวนในกระทะครับผม กระทะแล้วเราก็ เทอันนี้ลงไปครับแป้ง อันนี้เราต้องกวนไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้นี้ไฟมันเราเร่งให้ไฟแรงครับ แล้วคราวนี้เรากวนไฟอ่อนไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราเอาไปห่อกันครับ อันนี้ถ้าปั้นมันติดมือใช้น้ำมันนะครับผม นี่ครับ ให้กลมๆนะครับ คลุกเคล้าน้ำมัน แล้วเราก็จะนำมาห่อนะครับผม นี่ครับ มันลื่นไปหน่อย นี่ครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราห่อเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปนึ่งกันนะครับผม นี่ครับ ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้น้ำเดือด เราจะเอามานึ่งแล้วนะครับผม นึ่งประมาณ 25-30 นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกัน เราจะมาเปิดดูสีสัน แน่นโอ้โห ตะมุตะมิครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปชิมกันครับผม เราจะมาชิมรสชาติกันนะครับ นี่เราแกะออกมาแล้ว นี่ครับ มาดูครับ เนื้อเด้งๆ ใสๆ หอมมากเลยครับ อันนี้เต็มลูกไปเลย เต็มคำ มันมีความหนึบเหนียว ไส้นี่อร่อยมากครับ กินแล้วเข้ากันมากคือ เราจะได้ความหนึบ ของแป้ง แล้วก็ตามมาด้วย เค็มกำลังพอดีหวานตาม แล้วมีกลิ่น หอมเจียว พริกไทย อร่อยมากเลยครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้สิงโตสะดวกแบบนี้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ